มาดูทหารกันดีกว่า ทหารเนี่ย กราบหัวใจพวกเขาเลย วันก่อนนี้กองกำลังบูรพาซ้อมรบจ้ะ ซ้อมรบโชว์เข้าใจไหม มันคือจิตวิทยา มันคือสัญลักษณ์อะ ถามท่านผู้ชมตรงๆว่าเวลามองไปที่แพทองธารชินวัตรมองไปที่ภูมิธรรมเวชยชัยกับมองไปที่ภาพเนี้ย ภาพไหนคนไหนที่คุณอุ่นใจและรู้สึกว่ากูอยู่บนแผ่นดินที่มีศักดิ์ศรี ที่บ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว1 มิถุนายนที่ผ่านมาพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผบ.พลร.2 รักษาพระองค์ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา เป็นประธานตรวจสภาพความพร้อมรบตามระเบียบปฏิบัติประจำของหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบยานเกราะร.12,002 รอ.หลังจากที่ได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่ที่รวมพลที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่122ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้ปฏิบัติภารกิจของหน่วย เมื่อได้รับ มอบจากหน่วยเหนือโดยผบ.พลร.2 รอ.ผบ.กองกำลังบูรพาได้เน้นย้ำสั่งการในเรื่องการรักษาระเบียบวินัยของกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่การแสดงภาพลักษณ์ที่ดีแสดงกำลังให้ประชาชนในพื้นที่เชื่อมั่นในการรักษาปกป้องประเทศชาติและให้ใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชาในสายการบังคับบัญชาของตนเองในทุกระดับพร้อมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาผสมผสานกับความเป็นผู้นำและให้เตรียมความพร้อมของกำลังพลที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้รับภารกิจจากหน่วยเหนือ เป็นไงล่ะ ไม่เห็นต้องวิ่งหนีใครขึ้นรถเลยก็อีแค่เขารอตอบคำถามอีขี้ขลาด ขณะที่กองอาธมาศนะครับ พลตรีธีรนันท์นันทขว้าง ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร สั่งการให้กองพันข่าวกรองทางทหารทำการตรวจสภาพความพร้อมรบของกองร้อยข่าวกรองทางทหารเพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะให้พร้อมสำหรับรองรับภารกิจจากกองทัพบก โดยกองร้อยข่าวกรองทางทหารมีภารกิจหลักในการรวบรวมข่าวสารและเฝ้าตรวจสนามรบสนับสนุนให้แก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ พลตรีธีรนันท์ให้โอวาทกำลังพลตอนหนึ่งว่าพวกเราคือกองอาทมาตที่สืบสานการทำหน้าที่มาตั้งแต่โบราณกาลขอให้เราภูมิใจในการเป็นทหารการข่าวทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารในอดีตกองอาทมาตมีความสามารถในการสอดแนมจารกรรมรวบรวมข่าวสารมีคาถาอาคมวันนี้ถึงแม้เราจะไม่มีคาถาอาคมแต่เรามีเครื่องมือพิเศษเรามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความทันสมัยเพราะฉะนั้นพวกเราคือหูตาแห่งสนามรบ ขอพวกเราเป็นตาที่คมเหมือนเหยี่ยวเป็นหูที่ไวเหมือนนกข้าแมว เนี่ยครับ ในขณะที่เรามีนายกขี้ขลาดเป็นนกกระจอก ทหารยังแสดงสัญลักษณ์ชัดเจน เราจะมีตาที่คมเหมือนเหยี่ยวมีหูที่ไวเหมือนนกข้าแมว ท่านพลตรีธีรนันท์นันทขว้างยังได้เน้นและย้ำสั่งการเรื่องการรักษาวินัยของทหารและแสดงออกถึงภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพบก ต้องการยึดมั่นในอุดมการณ์เกียรติศักดิ์ศรีของทหารอาชีพและมีความพร้อมอยู่เสมอ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง กองร้อยข่าวกรองทางทหารได้แสดงออกให้เห็นถึงความเข้มแข็งของกองกำลังพลและความพร้อมของยุทโธปกรณ์ทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้เมื่อได้รับคำสั่งจากกองทัพบกเต็มกำลังความสามารถ